สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายจ๋ามาแล้ว <laughs> มาตอนแลงตอนบ่ายๆเนาะค่ะ ได้ยินเสียงรถเนี่ยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อมันอยู่ใกล้ถนนพี่น้อง สวนยายจ๋าสิพามาเก็บผัก ไปขายมื้อนี้มีลูกค้าสั่งผักมาเนาะค่ะเนาะ เอายายจ๋าสิพามาเบิ่งว่ามีผักหยังแหน่ นี่มีผักบุ้งค่ะพี่น้อง แล้วก็มีสลัด แล้วก็มีกวางตุ้งค่ะพี่น้อง แล้วก็ผักแมงลัก ผักแมงลัก2แวกคูดค่ะพี่น้อง จ้า มาเด้อผู้ใดต้องการค่ะผักคะน้าบ่ทันได้ใหญ่ค่ะ นี่ผักกาดหินน้อยก็กำลังกากกำลังสิขึ้นอีกค่ะพี่น้องสิเอาให้จนหิมะลงพุ่นล่ะพี่น้องจังค่อยว่ากันจังค่อยเซาเนาะ พาปั่นพี่ปั่นน้องมาอยากมากินนำกัน มาพี่น้องยายจ๋าสิพาเก็บผักบัดนี้ โอเคตั้งกล้องไว้นี่เนาะจ้ะเนาะ สิพาตัดผักบุ้งก่อนเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ผักบุ้งปลูกอยู่นี่ก็ปลูกกินยากยากค่ะพี่น้องต้องเอาผ้ายางมุงเอาผ้ายางครอบเอาค่ะ แต่ว่าก็งามอยู่พอได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ จะได้แล้วกำหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ยายจ๋าขายกำละ25ค่ะพี่น้อง ผัดได้จานใหญ่อยู่ค่ะพี่น้องนี่ สิพาไปตัดผักกาดกวางตุ้งค่ะพี่น้องบัดนี้ ค่ะพี่น้องเฮาก็ตัดมากก็ได้พอแล้วเนาะงามๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสิพาไปเอาอีกมัน นี่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ผักจะไปส่งวันนี้เห็นไหม ผักกวางตุ้งผักกวางตุ้งงามๆพี่น้อง ผักงามอยู่แต่ว่ามือเศร้าสวนบ่งาม <laughs> มือผู้เฒ่าบ่งามเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยแต่ว่าผักงามพี่น้อง นี่ก็ผักบุ้ง นี่ก็ผักแมงลักค่ะ ผักแมงลักพี่น้อง สลัด ก็นี่ก็สะระแหน่อันนี้ก็ข้าวทอง นี่ค่ะพี่น้อง มีให้ตามเท่าที่มีในสวนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ผักตำลึงกำลังขึ้น พี่น้องคลิปนี้ย่าจ๋ากสิจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พามาเก็บผัก ขอบคุณหลายๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อพอได้มีกำลังใจ พาพี่พาน้องไปซบหันซบหนีพาพี่พาน้องมาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ